สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ken Livestyle นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้จะมาแบ่งปันคลิปรักษาฝ้านะคะ รักษาฝ้าจากหัวไชเท้าค่ะ ก่อนอื่นนะคะนำหัวไชเท้าปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาขูดด้วยตะแกรงค่ะ สำหรับหัวไชเท้านี้ก็มีประโยชน์สำหรับผิวพรรณนะคะ รักษาฝ้านี้ชั้นหนึ่งเลยค่ะ หัวไชเท้ามีสารไกลโคไซด์ที่อุดมไปด้วยกรดแอสคอบิกและวิตามินเอ ช่วยลดเรื่องฝ้ากระได้อย่างเห็นผลชัดเจน โดยเข้าไปยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินที่ร่างกายผลิตออกมามากจนเกินไป จนกลายเป็นฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าของเรานั่นเองค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรธรรมชาตินะคะ แล้วก็รักษาฝ้าอย่างเห็นผลได้ชัดเจนด้วยค่ะ วัตถุดิบก็หาได้ง่าย ๆนะคะ ขูดเอาหัวไชเท้าให้หมดนะคะทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณค่ะสำหรับสัดส่วนนะคะไม่มีตายตัวค่ะ อยู่ที่ว่าคุณทำมากหรือทำน้อย วัตถุดิบสามารถลดหรือเพิ่มได้ตามต้องการค่ะ หัวไชเท้านี่มีประโยชน์ที่ดีสำหรับผิวพรรณมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม เมื่อเราขูดหัวไชเท้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการทำสูตรแต่ละครั้งไม่ควรทำเยอะเกินไปนะคะสำหรับ อันดับแรกนี้เราจะทำน้ำหมักของหัวไชเท้าก่อนค่ะ จากนั้นนำโหลแก้วที่สะอาดมาเลยค่ะ ใส่หัวไชเท้าที่เราขูดเตรียมไว้แล้วนะคะใส่ลงไปในโหลแก้วเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ วัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องใช้ในการหมักหัวไชเท้าก็คือน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ ใส่น้ำผึ้งลงไป2ช้อนโต๊ะ หรือว่าใส่ลงไปให้ท่วมหัวไชเท้าที่เรา ขูดแล้วใส่ในโหลแก้วลงไปนะคะ น้ำผึ้งนี้บำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้นทำความสะอาดผิวได้อย่างหมดจด ชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยนะคะ แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ใส่น้ำผึ้งลงไป2ช้อนโต๊ะ หรือว่าถ้าคุณทำมากนะคุณก็กะเอานะคะว่าให้น้ำผึ้งเนี่ย ท่วมปริมๆหัวไชเท้านะคะ น้ำผึ้งก็มีประโยชน์เยอะนะคะสำหรับผิวพรรณหัวไชเท้าในสูตรนี้เป็นสูตรรักษาฝ้าแบบเร่งด่วน แล้วก็ใช้ได้ผลดีด้วยแค่มีความสม่ำเสมอในการทาแค่นั้นเองค่ะ เมื่อเราใส่น้ำผึ้งลงไปแล้วก็ลองคนผสมดูก่อนนะคะ เมื่อคนผสมไปแล้วนะคะ ยังเห็นว่าน้ำผึ้งน้อยจนเกินไปยังไม่ท่วมดีนะคะ เราก็ถึงใส่น้ำผึ้งเพิ่มลงไปอีกค่ะ คนผสมกับหัวไชเท้าให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้ทำได้ไม่ยากนะคะสำหรับน้ำหมักนะคะ ที่เราหมักหัวไชเท้าเนี่ยเมื่อหมักได้ครบ7วันแล้ว คุณสามารถใช้สำลีแล้วเอามาชุบกับน้ำหมักแล้วเอาไปเช็ดใบหน้าของเราได้เลย คุณเป็นฝ้าตรงไหนก็เอาเช็ดตรงนั้นเลยค่ะ แต่ว่าเมื่อทาไปแล้วเช็ดไปแล้วนะคะ ทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ ก็ควรจะล้างออกนะคะ ไม่ควรปล่อยไว้จนผิวบนผิวเรานานเกินไป เพราะว่าหัวไชเท้านี่เขามีฤทธิ์ร้อนนะคะ มันจะทำให้ผิวหน้าเราแสบร้อนได้นะคะ ถ้าเราเอาขึ้นมาเป็นตัวครีมอย่างนี้เราสามารถทาทิ้งไว้ทั้งคืนได้ค่ะ คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรนี้เราจะใช้หมักหัวไชเท้ากับน้ำผึ้งนะคะ แล้วเก็บในตู้เย็นทิ้งไว้ 7 วันเลยนะคะ เมื่อคนผสมได้ที่แล้วก็หาฝาปิดค่ะ นำเข้าแช่ตู้เย็นไว้ 7 วันค่ะท่านผู้ชม 7 วันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ เมื่อเราหมักหัวไชเท้ากับน้ำผึ้งทิ้งเอาไว้ครบ 7 วันแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบในที่เห็นในวิดีโอนี้เลยค่ะสำหรับน้ำหมักนี้บอกไปแล้วนะคะ คุณสามารถใช้น้ำหมักนี่นะ เอาสำลีมาชุบแล้วก็ไปเช็ดตรงที่เราเป็นฝ้ากระได้เลยนะคะ แค่มีความสม่ำเสมอในการใช้นะ ฝ้ากระก็จะค่อยๆจางหายไปนะคะท่านผู้ชม เรามาดูวิธีขึ้นตัวครีมทาหน้ากันเลยค่ะนำชามผสมที่สะอาดมาค่ะ วัตถุดิบตัวแรกที่เราจะต้องใช้นะคะในการทำครีมนั่นก็คือเจลว่านหางจระเข้เลยค่ะ ในการทำสูตรแต่ละครั้งทำแค่พอใช้นะคะ เพราะว่าครีมสูตรนี้เก็บได้แค่1อาทิตย์ในตู้เย็นนะคะ ใส่เจลว่านหางจระเข้ลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปในชามผสมเลย2ช้อนโต๊ะค่ะ เจลว่านหางจระเข้นี่ก็มีสรรพคุณที่ดีรักษาผิวไหม้ที่เกิดจากแสงแดดช่วยลดความมันบนใบหน้าทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านนะคะว่านหางจระเข้ยังช่วยรักษาสิวและป้องกันฝ้าได้เป็นอย่างดีนะคะ หลังจากที่เราใส่เจลว่านหางจระเข้ลงไป2ช้อนโต๊ะแล้วสิ่งที่เราจะใส่ลงไปนั่นก็คือน้ำหมักหัวไชเท้าเลยค่ะ สัดส่วนวันนี้เราจะทำอยู่ที่สัดส่วนเท่ากันเจลว่านหางจระเข้2ช้อนโต๊ะเราก็จะใส่น้ำหมักของหัวไชเท้าลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้แต่น้ำที่หมักได้อย่างเดียวนะคะ ลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ในเจลว่านหางจระเข้ลงไปเลยค่ะ ครีมสูตรนี้ใช้ดีนะคะ วิธีทำก็ทำง่าย สำหรับคนที่มีฝ้ากระเยอะๆอย่างนี้ใช้ดีมากค่ะ หัวไชเท้านี่มีสรรพคุณรักษาฝ้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ หลังจากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะว่ายังมีคลิปวิดีโออีกนะ1คลิปนะคะ ที่จะทำครีมเกี่ยวกับหัวไชเท้านี่เพื่อรักษาฝ้านะคะ แต่จะใส่วัตถุดิบเยอะกว่านี้อีกนะคะ มีวัตถุดิบมีวิตามินอีกหลายตัวที่เราจะต้องใส่ เพราะฉะนั้นเมื่อรับชมคลิปนี้แล้วก็กดติดตามนะคะ กดการแจ้งเตือนทิ้งเอาไว้ค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากที่เราคนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ มีวัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องใส่นั่นก็คือวิตามินอ e เลยค่ะ ใส่วิตามินอ e ลงไปในชามผสม 5 หยด หรือถ้าคุณใช้เป็นแคปซูลแนะนำว่าให้ใส่ไป1แคปซูลค่ะ สำหรับวิตามินอ e นี่ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อผิวนะคะ ช่วยปกป้องผิวไม่ให้ถูกแสงแดดทำลายนะคะ ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น และยังทำให้ช่วย แล้วยังช่วยให้ตัวครีมของเรามีอายุที่ยาวขึ้นด้วยค่ะ ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ สรรพคุณของเขานี่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อผิวอยู่แล้ว เมื่อใส่วิตามินไปแล้วคนผสมให้เข้ากันค่ะ คนผสมไปจนกว่าจะได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามเป็นที่น่าพอใจของเรานะคะ เมื่อเราคนผสมได้ตัวครีมที่เนียนสวยงามเป็นที่น่าพอใจเราแล้วหากระปุกที่สะอาดใส่ครีมเราเก็บไว้ใช้เลยค่ะ กระปุกที่ใช้ใส่ครีมแนะนำว่าให้ลวกด้วยน้ำร้อน แล้วก็เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ เพื่อความสะอาดค่ะ นำครีมใส่ในกระปุกไปเลยนะคะ ครีมสูตรนี้ใช้ทาก่อนนอนนะคะ ทาแล้วไม่ต้องล้างออกค่ะ มาล้างหน้าตอนเช้าเลยค่ะ แต่ถ้าคุณใช้แค่น้ำหมักของหัวไชเท้านะ ไปเช็ดหน้าแนะนำว่าทิ้งไว้ 10-15 นาทีคุณก็ล้างออกได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเนื้อครีมสวยงามน่าใช้มากๆ เรามาดูวิธีใช้กันเลยค่ะ ทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อย เราเป็นฝ้ากระตรงไหนเยอะๆก็ทาครีมตัวนี้ลงไปเลยค่ะ ทาลงไปเยอะๆเลย แล้วก็ลูบไล้ให้ทั่วใบหน้าและลำคอค่ะนะคะ ครีมตัวนี้ยังช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ เรื่องฝ้ากระนี้สุดยอดมากเลยนะคะ ทาครีมแล้วไม่ต้องล้างออก ปล่อยทิ้งไว้บนใบหน้าของเรา ทาก่อนนอนนะคะ ตื่นเช้ามาแล้วค่อยมาล้าง ถ้ากลางวันคุณใช้ครีมบำรุงของคุณ คุณก็ควรใช้คู่กับกันแดดด้วยนะคะ เนื้อครีมสวยงามน่าใช้มากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมแนะนำว่าให้ลองไปทำใช้กันดูนะคะ ถ้าหากว่าได้ผลยังไงแล้วมาคอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้นะคะ ปิดฝากระปุกแล้วนำเข้าแช่ในตู้เย็น ครีมเก็บได้1อาทิตย์ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็สำหรับน้ำหมักปิดฝาให้แน่นแล้วก็นำแช่ตู้เย็นเมื่อครีมหมดแล้วคุณก็นำมาทำเหมือนเดิมอีกนะคะ ถ้าหากว่าเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ